สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ กับช่องต้นข้าวแชร์ข่าว ซึ่งทางช่องนำสาระด้านความบันเทิงมาฝากกับคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะ ก่อนที่ท่านจะรับชมฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ เรามาชมสาระด้านความบันเทิงกันในคลิปกันเลยค่ะ เมื่อพี่เวียร์ ศุกลวัฒน์ ปล่อยหนวดเคราเขียวครึ้ม นั่งครวญเพลง ว่าแต่เอ พี่เวียร์เราจะครวญเพลงส่งใจไปถึงใครนะ ใช่น้องเบลล่าหรือเปล่า
เจ้าดอกขาวเจ้าไปอยู่ที่ไหนนะ ยามเมื่อกลิ่นเจ้าโชยมาอ้ายคอยใฝ่หาน้องนางคนงาม เจ้าดอกเนื้อเคล้าเคียงคู่กับลมหนาว ผิวพรรณผ่องดังดวงดาว ใจอ้ายอยากให้เจ้ากลับมา ถ้าเราบังเอิญได้พบกันอีก เพราะเธอคือหนึ่งในทุ่ง ดอกไม้งดงามเกินใคร เมื่อฉันได้มอง ให้กาสลองอยู่ให้นาน เท่านาน